คนถามมาครับคุณยิ่งครับทำไมไม่เอารุ่นนี้มาเปิดจอง ไม่ต้องห่วงครับมีครับมีสองรายการมีแจกทหารด้วยทั้งทองแดงทั้งแจกทหารนะครับเพียงแต่ว่าไม่อยากไม่อยากรบกวนไม่อยากรบกวนเพื่อนๆนะครับ แล้วก็วันนี้ยี่สิบ ยี่สิบห้าใช่ไหมยี่สิบห้า มาพรุ่งนี้ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ดพระปลุกเสกรอไลฟ์สดวันที่ยี่สิบเจ็ดนะแล้วก็ใครที่อยู่ในไลฟ์สดจะได้ราคาแบบเบาๆมากนะครับผมเคยพูดในไลฟ์สดไปแล้วใครที่ไม่เคยได้ดูก็ไม่เป็นไรรอชมในไลฟ์สดราคาอุ้ยถูกมากนะครับส่งฟรีด้วย จอง จองปุ๊บจ่ายเงินปั๊บส่งทันทีนั่นไม่ต้องรอนาน พระ นี่ครับรายการนี้เลยครับ พหุรมาน แผลงฤทธิ์พิทักษ์ไทยหลวงปู่มหาศิลาเมตตาปลุกเสกและบอกนะ วันที่ยี่สิบหกพรุ่งนี้ปลุกเสกวัดท่าสะแบงวันที่ยี่สิบเจ็ดปลุกเสกวัดป่าวังน้ำเย็นโอ้โหไม่รู้กี่วาระนะครับ รายการดีๆแบบนี้ ช่องดูพอดีไม่มีพลาด แต่ ที่สำคัญคือราคาแบบ <coughs> ไม่อยากจะพูดเจอกันไลฟ์สดครับ